สวัสดีครับวันนี้เราจะมาจัด deck Ultimate บอลซัมนะเป็นแนวทางให้ทุกคนจัดตามหรือไม่ตามก็ได้นะครับ เป็นการจัด deck ตามสไตล์ของผมนะฮะโดยจากที่ทุกคนรู้นะว่ามันคือ deck บอลซัมเราก็ต้องใส่บอลซัม นะครับใส่ไป3ใบตัวตัดเกม ของอีกฝั่งนะเป็นตัวที่เปลี่ยนสมดุลเกมเลยนะถ้าของเราครบเรา combo ติดนะครับใส่ไปเลย3ใบ นะครับแล้วก็ โปรโม My Turn Z นะฮะ ไว้หาของกับเปลี่ยนเจมนะครับใครที่ คิดว่าจำเป็นก็สามารถซื้อมาใส่ได้ใครที่คิดว่าไม่ค่อยจำเป็นก็ เอาสล็อตไปใส่อย่างอื่นก็ได้ครับแต่อันนี้ผมเปลี่ยนมาจากสล็อตของ v t e r g o n นะครับ ตัวที่ซื้อมาจากชุด Ultimate นะครับเปลี่ยน แล้วก็ Meta Refer นะครับที่จริงควรที่จะใส่3ใบแต่ผมแบ่งไปใส่ deck อื่นทำให้เหลือ2ใบนะเป็นตัวดักทำลาย BP 20,000 แล้วก็ จับนอนได้นะฮะ เป็นการแช่ แล้วก็ Ultimate สีขาวนะครับวิซ่าไลกา ใครอยากจะหาใส่3ก็ใส่3นะเป็นตัวที่ดักแกะดักตัวโจมตีเก่งๆของอีกฝั่งได้เลยนะครับ เป็นตัวจำเป็นเรียกได้ว่าจำเป็นเลย แล้วก็เซรูบินะครับอย่างที่ทุกคนเห็น เป็นตัวดักจังหวะ คอนะครับคอเยอะๆแล้วก็ลงมานะครับลงมาจากแฟตฟิกของมันนะครับ จำเป็นนะใครอยากใส่3ก็ได้แต่ผมใส่2เพราะมันเป็นการจัดแบบของผมนะครับ แล้วก็ ซาชิโต้กับมุเกนไว้ เพิ่ม gem ให้ ultimate นะครับนี่ตีทำลาย ใครที่อยากเปลี่ยน2ใบนี้เป็นอย่างอื่นก็เปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นอีกก็คือ Evil Feed ไว้รีคอนะถ้าดวงดีแล้วก็ ตีทำลายจั่วตีตัวเล็กสำคัญสำคัญของอีกฝ่ายนะครับถือว่าจำเป็นเลยแต่ผมใส่2ใบ นะฮะแล้วก็ บากอยตัวยืนพื้น ตัวเพิ่มคอ ตัวจำเป็นนะครับถือว่าเป็นตัวจำเป็นตัวยืนพื้นเลยของเด็กนี้ นะครับ ใส่ไป3ใบนะครับ แล้วก็ ทุกคนเห็นอยู่ในกล้องอาจจะแบบตกใจว่าทำไมใส่ใบนี้มาเพราะว่า ใบนี้เนี่ยน่าจะหายากแล้วนะครับเป็นตัวที่ทำลายหมื่นแล้วก็จั่วนะครับ แล้วก็มี skill เมื่อโจมตีนะครับ เป็นตัวบุกแคนเยี่ยมทิ้ง ultimate หรือทิ้งมนุษย์มังกร2ใบก็ เอามาตีตีตีครับ ถ้าเกิด ultimate ที่ cost เยอะๆของเราแล้วอัญเชิญไม่ได้ แล้วเรามีใบนี้อยู่บน field นะฮะ อีกฝั่งบอร์ดน้อยๆมือน้อยๆนะครับตีสามารถตีปิดได้เลยนะ ใส่สองใบครับ แล้วก็ ตัวนี้ทุกคนใส่อยู่แล้วนะ หรือไม่ใส่ผมก็ไม่รู้นะฮะ แต่เป็นตัวจำเป็นสำหรับเบาซัมเลยนะฮะ ชุบไม่ได้แล้วก็ทำให้ โซไดของทำอีกรอบนะครับ แล้วก็ตีทำลาย ultimate ได้ด้วยนะ ถือว่าเป็นใบที่จำเป็นเลย แล้วก็ใบนี้นะ ถือว่าสามัญอยู่ สำหรับทุก deck เลยนะ ใครอยากใส่เป็นตัว cost 4ขึ้นไปโจมตีไม่ได้ ไม่รับ damage ก็ได้นะฮะ แต่นี้ผมใส่ มา2 Excel ตัด phase นะครับ แล้วก็ Survivor Neo Arc นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ หลายคนอาจจะมองข้ามนะ เพราะมัน หายากด้วยประเด็นอะ เป็นตัวที่ไม่ถูกทำลาย call ไม่เป็นศูนย์จากเอฟเฟกนะครับ แล้วก็ เมื่อตีถ้ามี ultimate อยู่บวก5,000แล้วก็ได้จั่วนะครับใบเน้นจั่ว แล้วก็เบฟใบนี้นะ เชื่อว่าทุกคนน่าจะใส่ติด deck กันอยู่แล้วนะ ไม่ก็ค่อยมา deck ที่ ultimate ต้องการนะ ใครอยากใส่เบฟอื่นก็ได้ นะครับใบนี้ก็จำเป็นนะ ทั้งลงมาฟรี แล้วก็คู่แข่งใช้ burst ไม่ได้นะครับ เป็นใบโกงเลยแหละ นะครับ แล้วก็ Zodiac Sword นะครับสำหรับหลายคนอาจจะไม่ใส่นะ เพราะมันอาจจะ กิน slot deck แต่มันสามารถตัด burst ได้นะครับ ตัด burst ได้แล้วก็เพิ่ม call ไว้ด้วย แต่เงื่อนไขมันต้อง รวมร่างกับ ultimate หรือ spirit cost 6ขึ้นไปเผ่าดาราจักรนะฮะ ถ้าเป็นสปิริตคือเผ่าดาราจักร นะครับ ถือว่าเล่นยากใครไม่อยากใส่ก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ แล้วก็ Nexus ใบนี้นะ ใส่ไปเลย3ใบ เป็น Nexus ยืนพื้นนะฮะ มีเปลี่ยนตัวเองเป็น gem แดง gem เขียว แล้วก็ อัญเชิญโดยไม่สนเงื่อนไขของ Ultimate นะครับ ถือว่าเป็น Nexus ที่จำเป็นสำหรับ deck Ultimate เลย นะครับ แล้วก็ Magic จั่วนะครับ Neo Double Draw นะ3ใบ สำหรับ deck นี้คุ้มนะ เพราะว่า Ultimate เราจะ เฟื่ออยู่แล้วนะครับ จะเยอะอยู่แล้ว เท่ากับเราจะจั่วได้ทั้ง3ใบ แล้วก็ Evil Draw ครับ3ใบ จั่วทำลายนะ แล้วก็ Burst Draw อันนี้ถ้า เป็นภาคหลังๆนี่ไอ้ skill เมื่ออัญเชิญของสปิริตมันจะมีเยอะแล้วนะครับ ติด deck ไว้ก็ดีนะครับ แล้วก็ ใบสุดท้ายของ deck ผมก็เป็น Burst Wall นะครับ2ใบไว้จำ เผื่อนะครับ ถึงเราจะมี Accel แล้วเราก็ ใส่ใบนี้มาเผื่อไว้นะครับ แล้วก็ ผมมี ส่วนที่อยากจะบอกว่าเราหา promo นี้มาแล้วใช่ไหมครับเราสามารถ ที่จะ หาของจากนี้ได้อยู่แล้วนะได้ใบหนึ่งแต่ถือว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะคล้ายๆบัตร X Link ของบัตรไฟ นะครับทีนี้เราถ้าเรามีใบนี้นะใครอยากจะเปลี่ยน ใส่ใบกันใบทำลายเพิ่มก็ได้นะโดยการอาจจะเปลี่ยนแบบนี้เอาเนลดับเบิลดอออกใบหนึ่ง อีวิลดอนะครับเหลือ slot magic ว่าง2ใบ นะครับ เนี่ยมีดอสัก6นะใส่นี้ไปด้วยสักก็รวมเป็น9สามารถหาของได้9ใบเลยนะ แล้วก็ใส่ใบทำลายใบอะไรก็ได้นะครับ ผม เอาละครับอันนี้ก็เป็นคลิปแรกของ channel ผมนะครับ สำหรับ ใครที่อยากจัดตามหรือเอาเป็นแนวทางก็เอาไปจัดได้นะครับหรือ ใครที่เข้ามาดูแล้วอยากจะแนะนำอะไร ก็แนะนำไปที่ล่างคลิปได้นะครับ ถ้าในคลิปมีเสียงรบกวนหรือเสียงจาก อะไรก็สามารถ บอกทางข้างล่างคอมเมนต์ได้นะครับ ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองกันในช่วงนี้ด้วยนะครับเนื่องจากสถานการณ์ของประเทศไทยเราเรื่องโควิด -19 นั้นยังไม่แน่นอนขอให้ทุกคน ดูแลรักษาตัวเองด้วยนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ